ขาดครึ่งเลย สวัสดีครับผมเซียนปั๊ป Psurvival ครับวันนี้ก็มาอยู่กันใน รายการยิงปลานะครับผม วันนี้ก็มาหมายข้างทางเหมือนเดิมนะครับเป็นหมายที่เคย โอ้โห คุณผู้ชม เราเจอซากปลานิลข้างหน้าพอดีเลยเว้ย เดี๋ยวบอกนะมีเอโดกัดแป๊บนึงนะคุณผู้ชม เป็นหมายที่เคยมายิงกับจานเนมนะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะแต่ว่าถ่ายเป็นคลิปสั้นไว้อยู่ ลงช่อง TikTok แล้วก็เอาทุกแพลตฟอร์มไว้นะครับ ก็ได้ปลานิลไปเยอะมากกว่านั้นคนละประมาณ4 โลนะครับแต่วันนี้ มาเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เดี๋ยวบอกนะชะโดมาเล่นเข้าให้ ดูทรงว่าชะโดมาเล่นให้นะครับ ป่าเงี้ยจะยิงโดนไหมนะเราหันข้างกัน โดนปะวะ รอยอย่างก็เพิ่งโดนนะครับดูจากสภาพ ของเหยื่อละ โดนวะ นี่คือ เดี๋ยวลองเอามาดูนะครับ คือปลามันยังดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่เลยไปกันเนี่ย เมื่อเช้าผมก็มาเที่ยวหนึ่งนะที่นี่ เจอปลานิลไปตัวนึงก็ยิงไม่โดนนะครับ นี่ผมกลับมาอีกรอบหนึ่ง กลับมารอบนี้ไงเป็นอย่างนี้ได้ ไปโดนอะไรมานี่ไอ้น้อง โดนอะไรมาวะเนี่ย ให้หมอพิจารณาหน่อย แล้วมันต้องมีชะโดครับอย่างเงี้ย ถ้ากัดปลานิลขาดครึ่งนี้ผมว่าชะโดแน่นอน ปลาช่อนทำไม่ได้หรอก ดู โหแล้วปลานิลนี่ไม่ใช่ไซส์เล็กนะครับที่มันกัดเนี่ย ไซส์โบ้อยู่นะ ทำเล่นไป ได้แต่เล่นของเหลือเรา ดูครับ เหี้ยอะไรมากินมันวะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู รอยปลาเหี้ยแล้วเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม ขาดครึ่งเลยผมว่านะ น่าจะชะโดอ่ะ รอยเหมือนมันกัดไอ้นี่นะ2 ครั้งนะ เพราะถ้ากัดครั้งเดียวมันจะปึ้มไปเลยนี่เหมือนกัดครั้งหนึ่งอันนี้กัดครั้งสองนะคิดว่าน่าจะใช่นะไซส์ก็ ประมาณ5 นิ้วได้ไม่เล็กนะเนี่ย ก็สักผมว่าน่าจะไม่ถึงโลหรอกตัวเนี้ยถ้ามันยังเต็มที่อ่ะ โอ้แต่ มันต้องมี อสุรกายล่ามาแน่นอนครับมันถึงขึ้นเป็นอย่างนี้ ผมว่าต้องเฝ้าอ่ะ มันว่ายมาจากแถวๆนี้ผมว่ามันต้องมี ยักษ์ใหญ่แอบซ่อนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอดูครับ แล้วก็นี่ออยอาหารไว้ปลาไม่มากินนะแต่เต่ามาแทนข้างหน้า เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเดี๋ยวเอาปลาตัวนี้ออกก่อน มาครับเดี๋ยวอีตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไปปลดก่อน ไปโดนอะไรมาวันนี้อ่ะ แต่พอเรายิงปลานี่ผมยิงซะแม่นเลยนะแต่พอยิงปลาแบบ เห็นเต็มตัวดีๆสมประกอบยิงไม่โดน ระยะนี้ซะด้วย มา ไม่เป็นไรครับครึ่งตัวแล้วก็ได้กับข้าวอยู่ครับ เพราะว่ามันยังไม่ตายนะครับมันยังไม่ได้เสียหายเลย แต่ก็เนื้อหายไปหน่อยนึง ช่วยทำอีท่าไหนกันละนี้ปลาตัวนี้ ไปให้มันกัดได้ยังไงวะเนี่ยผมว่ามันต้องมีคอกชะโดไม่ก็อย่างอื่นอะ ที่มันทำอะไรมันได้อะ ผมว่าน่าจะใช่วะ ไม่งั้นมันคงไม่เป็นสภาพนี้หรอก ก่อน เหมือนแบบที่แรกว่าจะมาเล่น ปลานิลผมว่ามัน มีอะไรที่อลังการกว่าปลานิลว่ะ ขอให้ผมเจอแล้วกัน รอยเพิ่งโดนนั่นน่ะมันไม่ได้แบบโดนนานแล้วนะ ว่าน่าจะเพิ่งโดน เราต้องเป็นยักษ์ใหญ่ คือวันนี้เป็นหมายสวนมัดดันนะครับ นี่พระเจ้ามาเที่ยวหนึ่งผมก็เจอตัวหนึ่งปลานิลแล้วก็หายไปเลยเฝ้ามาแล้วก็หายไป มันไปโดนกัดอีท่าไหนวะเนี่ย ผมมองดิ ผมว่ามันต้องมีคอกชะโดเว้ยไม่ก็ มีชะโดอยู่นะ หมายนี้มันติดกับแม่น้ำนครนายกนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำมันตัดกับแม่น้ำเรียบร้อยแล้ว มันต้องมีบอสอ่ะอยู่ในนี้แน่นอน แล้วมันจะมีปลาอะไรอยู่หรอ รู้จักรอยกัดน่าจะชะโดครับไม่น่าจะเป็นปลาอื่นได้ปลาช่อนก็คงจะเป็นปลาช่อนใหญ่แต่ว่าปลาช่อนคงไม่ได้ มีพฤติกรรมก้าวร้าวขนาดนั้นที่จะไปกัดปลานิลนะผมว่าน่าจะชะโดนี่แหละ ไหนวะ เอาขึ้นมาสิชะโด กำลังจะอ่อยอาหารเลยครับมาถึง กำลังอ่อยอาหารเลยแหมพวกก็ต้อนรับเราลอยด็อกเด็กด็อกเด็ก มีปลานิลหนึ่งตัวมันก็ต้องมีปลานิลตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้า แต่ที่รู้ว่าเจอเต่าแล้ว มายังไงไม่รู้เต่า โอ้คอนเทนต์มาแต่ไวเลยครับลงปุ๊บเจอปั๊บ ยิงปั๊มเขาให้ แล้วก็เดินอ่อยอาหารก่อน ปลานิลต้องอาหารหน่อย อันนี้ก็เป็น อาหารเม็ดแล้วก็ลำ อย่าจากเต็มขวดเนี่ยผมอ่อย แม่งทุกวี่ทุกวันเหลืออาหารอยู่แค่เนี้ย อ่อยไม่เยอะพอเพราะเมื่อเช้าก็อ่อยไปแล้วเที่ยวนึงนะครับ ฟองฟองข้างในผมว่ามันต้องมีไม่ต้องปลาทำรังอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ปลานิลมันต้องโดนอะไรแน่นอน มันต้องมีอะไรข้างในนี่แหละที่กินมันได้ โอ้ตรงนี้จะเสียเวลาเฝ้าดีไหมเนี่ย ที่มันสวยเท่าไหร่เลยวะ อ่อยอาหารไว้ก่อน อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่รู้มุมกล้องตอนนี้โอเคหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวพามาดู นะครับมันเป็นที่เนี่ยตรงสะพานนะครับ เรามายิงปลานิลกับอาจารย์เนมไว้ตอนนั้น ได้ไปคนละ3ตัวนะครับตกคนละประมาณ4โลปลาใหญ่มากกว่านั้น นี่ตอนน้ำเยอะๆเนี่ยผมว่าปลามันน่าจะชุมกว่านี้ผมมาเจอกันตอนน้ำกำลังลงนะครับ แล้วก็เจอไม่ค่อยเจอแล้วปลานิลสงสัยน่าจะถอยออกไปแล้ว น้ำกำลังขาดนะตอนนี้น้ำมันกำลังขาดแต่ว่าไม่รู้ข้างหลังมันขาดหรือยัง นะครับแล้วก็ร่องนี้ไม่รู้เจอตัวไหมนะ เพราะคนตกปลามันก็เยอะนะครับแล้วก็ คนขับรถไปขับรถมานะครับสะพานอยู่อย่างนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอไหมแต่ว่าอันนี้ก็ได้แต้มนะครับแต้มหนึ่ง เดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติมครับว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเจอเพิ่มหรือเปล่า ตัวนี้มันอาจจะฟุกให้เราเจอก็ได้แต่ผมรอดูเผื่อมี บอส ก็คือตัวที่มันทำร้ายปลานิลเรานะครับเดี๋ยวผมจะแก้แค้นให้ปลานิลนะ รอยพึ่งโดนมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละผมว่าเทียบว่าจะเจอจังหวะจะเจอหรือเปล่า ไม่ก็ปลานิลแม่งไปจังไรเข้า หลังเข้าที่มันนะแล้วก็หมับเข้าให้ ไม่รู้ฟองนี้มันฟอง เขาเรียกฟองอะไรฟองคอกเปล่า ถ้าฟองคอกก็ อาจจะเจอ คอกหลงๆอยู่ คอกที่มันออกไม่ได้ มันน่าเดินเข้าไปนะตรงเนี้ย ที่น่าเดินเข้าไปอยู่ โหเหี้ยแม่ง เต่าอยู่ใต้ต้นมะดันนะครับ เหี้ยมาลอยทำห่ำอะไร โอ้โหลอยกินอาหารเรา รู้เรื่อง แต่ผมมองทะลุเข้าไปก่อนว่า มันมีการเคลื่อนไหวของคอกหรืออะไรไหม แต่ว่าฟอง มันเหมือนมันนำทาง ยังไงดีบอกไม่ถูกป่ะ ฟองมันเหมือนมันเข้าไปข้างในนะ แต่รอลุ้นกัน แต่ว่าตอนนี้เต่ากำลังโซยอาหารเราอยู่ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ20 นาทีนะครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างเงียบนะครับแล้วก็มีแต่เต่าตอนนี้ที่เห็นก็คือมีแต่เต่านะครับแต่เราก็ไม่ได้อยากได้เต่านี่นะเราอยากได้ปลานะครับ เราก็ต้องเดินอยู่ ที่ผมเดินวนมาหลายรอบแล้วนะครับ ผมจะเฝ้าอีกสัก10-15 นาทีนะครับเพราะถ้าไม่เจอยังไงเดี๋ยวผมจะต้องทำการย้ายที่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเรื่อยครับผมก็ย้ายที่ไปเรื่อยนะ มีชาวบ้านแล้วก็ขี่เรือผ่านนะครับคลื่นดันน้ำมาอยู่ มีตัวอะไรบ่ เรือปลาเตลิดน้ำดันเข้ามา มีตัวอะไรบ่ น้ำนิ่งมากฝั่งนี้ เดินดูปลาสักหน่อย ริมคลองเผื่อเจอปลา แต่จริงมันก็น่ามีแหละเนาะ ริมคลองอะ น่าเจอตัวอะไรมาแต่ไม่เจอเลย อาการบอกไม่ถูกพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เจอแต่เต่า เต่าแล้วก็เต่าแล้วก็เต่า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  แต่บอกแล้วจะมีช็อตยิงให้คุณผู้ชมดูครั้งเดียวไม่ได้ไม่ได้ คลิปที่แล้วเราทำไปแล้วแต่คลิปนี้เราต้องหาช็อตยิงที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ ปัญหาเกิดอีกแล้วจะย้ายหมายรถดับ
เออไม่ติดยังไง ไม่ตามไป แล้วเป็นไร
ไม่รู้ครับ
มีป่ะ
แต่ได้มาตัวนึงครับครึ่งตัว
ฮะ
ได้มาครึ่งตัว ปลานิลครับ
ทำไมได้มาครึ่งตัว
ไม่รู้ว่าชะโดหรือว่ายังไงเข้ามา
นี่ไง
ในนี้นะครับ
ตัวใหญ่ป่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เทียนป่ะ ไม่หัวเทียน ไม่ใช่หัวเทียน
ยิงไปทำไมได้มาครึ่งตัวตัวอะไรมันกินไง
ครับ ได้มาครึ่งตัว
ตัวใหญ่ไง
เห็นมันลอยอยู่ มันไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
โอ้ยไอโดเขากัดเปล่า
น่าจะชะโดกัด
เออ ตัวใหญ่ดูแล้วมันกัด มันลอยมาก็บอกเลย
ครับผม
มันธรรมดามันน่าตายไง
น่าจะเพิ่งกัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มันลอยตรงไหนลอยตรงเนี้ย
แล้วอยู่ตรงนี้แหละครับ คอกนึกว่ามีคอกเข้ามาผมไปดูไม่เจอ
เพราะตัวเหี้ยมันคงงับปลานิลไม่ทันแล้วแน่เพราะตัวเหี้ยมันจะกินปลาตาย ไม่ได้โดน
น่าจะใช่